สวัสดีค่ะโบค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวโบจะพามาดูคอนโดน้องเอ๋ยกันค่ะ ตัวโครงการเนี่ยชื่อว่า Life Ladprao Valley ค่ะ ซึ่งนางเมาว่าส่วนกลางเนี่ยอลังการมาก นางรออยู่ที่ล็อบบี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ขอพาทุกท่านเข้าสู่คอนโดรูปแบบใหม่ Luxury Adventure หนึ่งเดียวที่คุ้มค่าที่สุดใน ห้าแยกลาดพร้าว ด้วยแนวทางการใช้ชีวิตภายใต้แนวคิด Live Your Adventurous Spirit จาก เอ พี Thailand
เฮ้ย
สีเป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอกันนานเลยนี่มายังไงเนี่ย
เออ รถไฟฟ้าไงแกก็คือเนี่ยเปิด map มาใช่ปะเดินมาแค่สามร้อยเมตรก็ถึงแล้วอะทำเลดีเวอร์คอนโดแกอะ
อ่า ใช่ก็เนี่ยที่เลือกซื้อก็เพราะว่าทำเลแล้วก็ส่วนกลางนะเขาจัดมาให้ครบมาก
เออแล้วล็อบบี้คือแบบสวยอลังการอะเออ
ใช่ ใช่รู้ป่ะแต่ละจุดของส่วนกลางที่นี่นะเขาจะมีชื่อเรียกพิเศษ อย่างโซนเนี้ยชื่อว่าอะไรรู้ไหม
ชื่อว่า
The Canyon Lobby
อือหืออลัง
เป็นไง นี่แค่ชื่อนะ
เอออลังสมชื่อจริงอะเออ
เออ เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูนะที่เนี่ยเขาจัดส่วนกลางนะแต่ละจุดนะ มีทั้ง co-working space fitness co-kitchen สระว่ายน้ำให้มาถึงสามสระคิดดู
แกจริงๆฉันก็มองหาคอนโดอยู่นะแถวเนี้ย
อืม อ่ะ งั้นก็ต้องที่นี่แล้วแหละ เดี๋ยวพาดู
เอองั้นเดี๋ยวพาดูหน่อยไป
ไปพี่นี่ไงส่วนชั้นหกที่เอ๋ยบอกพี่อ่ะเป็นไงสวยไหม
ที่เอ๋ยบอกว่าชื่อวารอนป่ะ
ใช่เนี่ยดูดิเป็นไง
หลุยเขียวว่าอลังการเหมือนอเมซอนย่อมๆเลยนะเนี่ย
เออ จริงถูกเนี่ย สวยมากอะตรงนั้นมีสระว่ายน้ำด้วยนะ
เฮ้ยไปดูสระว่ายน้ำกันป่ะ
โอเคไปค่ะ
เออ
นี่พี่ เป็นไง
โหเฮ้ยบรรยากาศดีเลยอะแกคือแบบเหมือนรีสอร์ทเลยอะ
สระว่ายน้ำ ยอดเลย นี่แค่สระแรกอะเนี่ย
ดีจริง
เออ เป็นไง
เฮ้ยอันนั้นคือ บี ที เอส แล้วป่ะ
ใช่ ดูดิเห็นปะแค่เอื้อม
เฮ้ยไกลมากนะอันนั้นก็คือเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วป่ะใช่ป่ะ
ถูก ใช่ อีกนิดเดียวเนี่ย
ไกลมากแกทำเลดีจริงๆอะ
จริง มีอะไรจะบอกอย่างนะ ตรงโน้นตรงโน้น
อะไรหรอ ชั้นนี้ยังไม่หมดอีกเหรอ
เด็ดเด็ดเด็ดมากบอกเลย
ไปดูเลยได้ไหม
ได้ไป
ปะปะปะ โหอันนี้อะไรอะ
เอ่ยนะ ภูมิใจนำเสนอตรงนี้มาก
ทำไมอะแกสร้างเองเหรอ
พี่ไม่ใช่ คือตรงเนี้ยนะ มันเป็น outdoor theater ได้
<laughs> คือยังไงอะ
ก็คือเนี่ยมันจะสามารถฉายหนังตรงนี้ได้เนี่ยแล้วพี่ก็สามารถว่ายน้ำไปดูหนังไปได้ด้วย
อืม
เป็นไง feel ได้ไหม
เฮ้ยฉันลองนึกภาพตามนะคือแบบ
จริง
ลมโชยๆเกาะขอบสระแล้วแบบดูหนังเรื่องโปรดพาเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยดีอะ
ส่งหนุ่มๆอะไรแถวๆนี้ก็ได้นะ หนุ่มที่นี่หน้าตาดี
นี่ขนาดสระแรกเหรอเนี่ยที่แกบอก
นี่สระแรกกันเนี่ยพี่มีอีกสองสระ
มีอีกสองสระใช่ปะ เฮ้ยไปดูเลยได้ปะ
ไปข้างบนไป
ปะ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  เอ๋ยทำไมตรงนี้เขาทำสูงจังอะ
นี่เขาคิดไว้แล้ว
ยังไงอะ
เพราะว่าจริงๆอ่ะโครงการนี้เราใกล้ บี ที เอส มากเลยใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเขาก็ต้องการความ private ให้กับลูกบ้าน เขาก็เลยทำกำแพงสูงขึ้นมาแบบนี้ เราจะได้แบบไม่ต้องมองเห็นคนข้างนอกอะไรอย่างนี้
อ๋อ อุ้ย in detail นะเนี่ย
บอกแล้วที่นี่เขาแบบเขาใส่ใจทุกๆรายละเอียดของโครงการ
อืม โหทุกคนนี่แทบจะไม่ใช่คอนโดแล้วอะนี่แทบจะเป็นที่เที่ยวที่หนึ่งแล้วอะ
โอ้ยพี่ใจเย็นก่อน
สุดยอดเลยอ
ที่นี่นะ
ยังไงอ่ะ
บอกแล้วว่าตรงส่วนเนี้ยเขา inspire มาจากการ trek เพื่อพิชิตยอดเขาอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยถ้าเกิดพี่ขึ้นไปดูข้างบนนะ
อ๋อ
แล้วพี่มองลงมาพี่ก็จะให้ความรู้สึกว่าแบบเหมือนเราอยู่บนภูเขา
อ๋อ เพราะเราอยู่แบบชั้น สี่สิบสี่ ก็ชั้นสูงมากแล้วเนอะ
ใช่ เนี่ยถ้าเกิดสมมติเรามองวิวไปรอบๆนะ เราก็จะเห็นบรรยากาศรอบๆของถนนลาดพร้าวทั้งหมดเลยความรู้สึก
อันนี้คือที่มัน relate มาจากชื่อโครงการ Valley ด้วยป่ะ ที่แปลว่าหุบเขาด้วยป่ะอุ้ยมีกิมมิก่นะ
ถูกใช
เออ
ถูกต้องที่นี่เขาคิดมาหมดแล้วทุกมุม
เราเดินเข้าไปดูข้างในได้ไหม
ได้สิ ไปตรงนั้นยังมีทีเด็ดอีกเยอะ
ไหนไปดูหน่อย
ไปค่ะ
อันนี้ห้องอะไรอ่ะ ไหนไปดูหน่อยได้ป่ะ Theater Lounge โห อันนี้ก็คือยังไงอ่ะ เป็นโรงหนังเลยเนาะ
มี outdoor theater ใช่ไหม
อ่า
นี่เราก็มี indoor theater เหมือนกัน
อ่า
เป็นไง
โห แล้วอันนี้คือใช้ยังไงอ่ะ เดินเข้ามาได้เลยเหรอ หรือต้องจองก่อนปะ
ก็พี่จะจองก่อนก็ได้ ถ้าสมมติว่าพี่อยากพาเพื่อนมาแล้วแบบได้ใช้ห้องเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าไม่ใช่เพื่อนนะคะ พามาได้ไหม
ก็ได้ เพราะว่าจริงๆ ตอนเนี้ยเรามีทั้งแบบ co-kitchen แล้วก็มีห้องดูหนังถ้าพี่อยากจะมาเดทก็คือที่นี่ได้ก็ครบเลยอะในที่เดียวอะ
อ๋อ เลยนะ เดี๋ยวฉันขอไปนัดก่อนละกัน ถ้านัดได้เดี๋ยวขอยืมสถานที่หน่อยนะ
โอ้นี่ต้องกลับไปไถก่อนเหรอพี่หรือว่าไง
เออเออขอไถกันแป๊บนึง
เฮ้ยแล้วมันก็จะมีโซนที่เอ๋ยชอบทำงานอยู่โซนนู้นวิวดีมาก
พาไปดูหน่อย
ไปไปค่ะ
ป่ะป่ะเฮ้ย อ๋อ ตรงนี้ใช่ป่ะที่แกบอก co-kitchen อะ
ใช่ นี่ไง The Resident น่ะก็คือโซนเนี้ยเป็น co-kitchen เราสามารถนำอาหารอะไรเข้ามาทานได้ หรือจะจัดงานปาร์ตี้
อืม
จัดงานวันเกิดอะไรตรงเนี้ยก็คือสามารถแจ้งกับทางนิติได้เลย แล้วยังมี terrarium library อีกนะนั่นนะ
แกทุกจุดคือต้องสแกนหน้าก่อนถึงจะเข้าไปได้ใช่ปะ
ถูกความปลอดภัยสูง
ระบบความปลอดภัยเออโอเคเลยอะ
ใช่
หุยแกตรงนี้คือวิวอลังการมากจริงๆ
บอกแล้วเนี่ย บอกตรงเนี้ยสวยมาก
คือเห็นจตุจักรหมดเลย
ใช่เนี่ยกลางคืนเนี่ยโห้ยิ่งสวยอะเนี่ยดิ
โอ มันอยู่ชั้นสี่สิบสี่ด้วยแหละคือเห็นวิวดีมากอะ
ถู กเนี่ยแล้วยังมีอีกนะเห็นปะมันเป็นตรงเนี้ยมันเป็น
อืม
double volume
อ๋อ
เห็นวิวชัดแจ๋วเลยเห็นไหม
คือมันโปร่งเนอะสูงอะ
ใช่อย่างตรงข้างบนเนี้ยเราก็สามารถขึ้นไปนั่งทำงานได้
ทุกคนคือน้องเอ๋ยเขาเมาส์ไว้ว่าฟิตเนสที่เนี่ยอลังการเครื่องเล่นคือจัดเต็มมาก เดี๋ยวเราไปดูว่าจะสมคำล่ำลือไหมไปค่ะ
ถูก บอกเลยว่าที่ไหนอ่ะไม่มีไม่มีใครทำแบบนี้แน่นอน
โอ้ my god แกที่นี่ที่ไหนเนี่ยฉันงงแล้วอ่ะ
คอนโดอีกไงพี่
นี่คือไม่ใช่คอนโดธรรมดาธรรมดาแล้ว
ก็ที่นี่มันไม่ธรรมดาไง มันก็คือคอนโด Life Ladprao Valley
ฉันยอมเลยอ่ะ ฉันเห็นแล้วคือแบบส่วนกลางทุกอย่างคืออลังการจริงๆอ่ะ
เออ บอกแล้วว่าแบบมันอลังจริงไม่ใช่แบบเหมือนอะไรไก่กาอาราเล่มันไม่ใช่
อันนี้คือแบบ เอ้ยฉันเห็นตรงนี้เมื่อกี้แวบๆมันมีเหมือนเป็นลานอเนกประสงค์อะไรปะ
มีมีมีอีกเนี่ย
พาไปดูหน่อย
ได้ค่ะ นี่มาดู
เฮ้ย
ตรงนี้พี่ต้องชอบ
โอ้โห
ต่อยมงต่อยมวย เนี่ยจะวิ่งแบบอะไรก็เนี่ย หรือพี่จะเอาเทรนเนอร์มาด้วยก็ได้นะ
ใหญ่มากอะทุกคนดูสิที่ไหนคอนโดที่ไหนให้แบบนี้
จริงไม่มีแล้วคอนโดในประเทศไทย
ซื้อ
ซื้อเลยเหรอบัตรเครดิตอยู่ไหนคะ
ซื้อเลย เดี๋ยวไปเอาก่อน <laughs> ทุกคนคือแบบให้เต็มที่อะแต่มันต้องมีแบบโซน
จริง
indoor ด้วยปะ
ใช่จะมีโซน indoor อีกที่มีลู่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชมวิวเมืองไปด้วยนู่นอยู่ตรงนู้นไป
อืม ไปดูกันค่ะ
ไปค่ะ เนี่ยเมื่อกี้เราไปดู outdoor fitness กันมาแล้วใช่ไหม
อืม อืม
นี่ตรงนี้เป็น indoor fitness คือตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นฟิตเนสที่แบบเป็น panoramic fitness
อ๋อ ก็แปลว่าแบบ
take view ทุกอย่างได้
take view รอบเลยใช่ไหมู
ถ ก
เฮ้ยถือว่าแบบเป็นฟิตเนสที่ใหญ่มากเลยนะทุกคนเครื่องเล่นคือเขาให้มาแบบจัดเต็มอะ
ใช่แล้ว ครบมากเนี่ยมีทั้งลู่วิ่งที่ปั่นจักรยานก็ได้นะเนี่ย
เออ เหมือนเป็นเล่นโยคะด้วยใช่ปะ
ใช่
เฮ้ย งั้นเดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำอีกสองสระข้างนอกเลยไหม
เออที่เอ๋บอกไว้ใช่ไหมโอเคไปค่ะ
ไปเลยค่ะ หุยอันนี้ที่เห็นในโฆษณานี่นะเฮ้ยสวยจริงนะเออมาถ่ายรูปตรงนี้คือแบบปังเลยนะ
ใช่มันเหมือนอควาเรียมเลยเห็นไหม จริงเนี่ยเอ๋ยชอบพาเพื่อน
เหมือนไปต่างประเทศเลยอะ
ใช่ชอบพาเพื่อนมาถ่ายรูปตรงนี้มากสวย
โอ้สวยสวย
เนี่ยมีแต่คนถามเนี่ยโซนเนี้ย
โห ตรงนี้คือแบบเห็นวิวจตุจักรชัดมากอะ
ใช่ดูสิเห็นไหม
สุดลูกหูลูกตาเลยอะ
เออวิวร้อยแปดสิบองศาเลยเนี่ยโหตรงเนี้ยลมเย็น
เฮ้ยแล้วอันนั้นคืออะไรอะ
มันเป็นจักรยานใต้น้ำด้วยพี่สามารถปั่นได้ใต้น้ำ
โอ้ทุกคนคือแบบมีให้ปั่นจักรยานใต้น้ำด้วยอะสุดยอดเลยส่วนกลางที่เนี่ย
สุดแล้ว จริง นี่ตรงนี้ว่าสุดแล้วนะยังมีอีกนะพี่ข้างบนน่ะยังไม่จบยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอทุกคนที่นี่คือส่วนกลางแบบยิ่งกว่าที่น้องเล่ามาอีกอะเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยไหมคะ
เหนื่อยยังคะ จริง ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ โหทุกคนพอขึ้นมาตรงนี้นะบอกเลยว่าวิวคือแบบอลังการมากคือ take view ได้สามร้อยหกสิบองศาเนาะ
จริงสวยจริงค่ะ ใช
แล้วแบบตอ่นกลางคืนฉันว่าวิวน่าจะสวยมากอยู่เนาะ
ใช่คือปกติก็จะชอบขึ้นมานั่งเล่นตรงเนี้ยแหละก็มานั่งดูพระอาทิตย์ตกว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยโหลมดี
ซื้อเลยซื้อ
บัตรเครดิตไหนคะ
ก็เรายังไม่ได้ดูห้องตัวอย่างไหมคะ
อ๋อโอเคได้
พาลงไปดูก่อนค่ะ
ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพี่โบจะชอบห้องไหน
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ไหนน้องเอ๋ยโครงการนี้มีห้องแบบไหนบ้างคะแนะนำพี่หน่อยสิ
อืม ก็ถ้าโครงการนี้เนี่ยมันจะเราจะมีตั้งแต่ห้องสตูดิโอแล้วก็หนึ่งห้องนอนอย่างห้องที่เราอยู่ตอนเนี้ยก็คือจะเป็นห้องสามสิบห้าตารางเมตรเป็นหนึ่งห้องนอน
อืม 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 อืม
ซึ่งหนึ่งห้องนอนเนี่ยเขาก็จะมีหลาย type มาก
อืมอืมอืม
อ่ะอย่างห้อง type เนี้ยเราก็คือจะเป็นห้องที่เป็นครัวเปิดครัวเขาก็จะอยู่ทางโซนนี้นะคะมันจะเปิดมันจะทำให้พี่รู้สึกดูโล่งอันนี้ก็คือจริงๆอ่ะต้องดูฟังก์ชันของแต่ละคนนะว่าเขาจะชอบอยู่กันแบบไหนอย่างเนี้ยในห้องเนี้ยก็จะมีแบบสามารถทำเป็นห้องรับแขกได้หรือว่าทำเป็นห้องทำงานก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะอยากทำเป็นแบบไหน
พื้นที่ living ตรงนี้ให้มาแบบค่อนข้างใหญ่มากเลยเนาะ
อืม ถูก
ได้จริงๆคือเราได้อะไรบ้างห้องตอนได้มา
ถ้าห้องตอนได้มาก็คือเนี่ยครัวคือได้มาแบบนี้เลยห้องน้ำก็คือได้ตามนี้พื้นประตูไฟ
สุขภัณฑ์ห้องน้ำคือได้มาครบเลย
ใช่ได้มาครบเลย
อืม
อ่าส่วนแต่งห้องเอ๋ยก็แนะนำว่าเราแต่งเองดีกว่าเพราะว่าจริงๆเราแบบบางคนใช่อย่างเอ๋ยก็อาจจะแบบไม่ได้ชอบโซนแบบสไตล์แบบนี้
อืมแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน แอร์ก็คือให้มาสองเครื่องใช่ไหม
แอร์ให้มาอยู่แล้วคือจริงๆมันก็ครบแล้วนะแค่แบบเอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยที่เราชอบ
สองเครื่องอ่า อ่าสตูดิโอเริ่มต้นเท่าไหร่นะยี่สิบแปดป่ะยี่สิบแปดตารางเมตร
อืม ใช่ยี่สิบแปดตารางเมตร
อืมเดี๋ยวเราไปดูสตูดิโอด้วยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเทียบกันก่อน
อืม ก็เดี๋ยวพาไปดูเปรียบเทียบใช่
แล้วอันนี้คือไซส์อะไรอ่ะ
ไซส์สามสิบห้าเหมือนกัน
อันนี้คือเป็นเหมือนแบบ layout แบบเหมือนดูหน้ากว้างๆป่ะ
ใช่จริงๆห้องเนี้ยมันจะเป็นห้องที่ออกหน้ากว้างนิดนึงแล้วก็ห้องเนี้ยมันก็คือจะเป็นครัวแยกก็คือถ้าสมมติว่าใครที่ชอบทำอาหารแบบหนักๆใช่มี
ก็ ทำอาหารได้จริงจังเนาะมี partition แบบกั้นเป็นสัดส่วน
ใช่ ใช่
แล้วเมื่อกี้คือเราเข้ามาเราสังเกตว่าแบบอันเนี้ยคือเขาแต่งให้ดูว่าเป็น
อืม
two bed ได้เลยคือแบ่งเป็นสองห้องนอนได้เลยอ่ะ
ใช่ก็คือทำเป็นอีกห้องนอนนึงก็ได้หรือจะทำเป็นห้องทำงาน walk in closet อะไรก็ได้แล้วแล้วแต่พี่เลย
เออ เหมือนถ้าอยู่คนเดียวถ้าแบบอย่างเราอยู่คนเดียวเงี้ยตรงเนี้ยก็เปลี่ยนเป็นห้องทำงานห้องแต่งตัว่อะไรอย่างงี้ก็ได้เฮ้ยเราชอบ
ใช่ ใช ใช่
layout นี้นะ
ก็ดีนะก็เนี่ยเดี๋ยวลองเลือกดูเทียบเทียบดูหลายๆห้องละกันว่าไลฟ์สไตล์ของพี่มันเหมาะกับฟังก์ชันแบบไหน
งั้นเดี๋ยวเราไปดูอีก layout หนึ่งกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ นี่ห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องไซส์เริ่มต้นของที่นี่ยี่สิบแปด
อืม
ตารางเมตร
อ๋อที่บอกสตูดิโอเนอะอุ้ยแต่สตูดิโอที่นี่ก็ยังมีแบบเหมือนกระจกบานเลื่อนกั้นครัวเป็นสัดส่วนอยู่นะ
อืม ใช่ ใช่ มันก็ยังมีความรู้สึกว่ามันเป็น one bed อยู่นะเออเนี่ยมันก็จะมีแยกครัวกับห้องนอน
เออ ได้ครัวปิด
ห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆ type เนี้ยก็คือเหมาะกับนักลงทุนอะไรอย่างเงี้ย หรือคนที่คิดว่าอยู่คนเดียวปล่อยเช่าใช่
ปล่อยเช่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะ อืม
เนี่ยพี่จะซื้อไว้อยู่ห้องนึงแล้วก็ซื้อห้องนี้ไว้เผื่อปล่อยเช่าก็ได้นะ
ปล่อยเช่า ก็ได้นะก็เป็นไอเดียที่ดีนะอืมอันนี้ layout เดียวกับของเอ๋ยเลยใช่ปะ
ใช่ layout เอ๋ยอะก็คือเป็นแบบนี้เลย ที่เอ๋ยชอบห้องนี้นะ เพราะว่าจริงๆเขาอะมีช่องแสงให้เยอะมาก ใช้กระจกเนี่ยเกือบทุกมุมเลย
อืม เออคือเดินเข้ามานะคะรู้สึกเลยว่าแบบห้องมันดูโปร่งอะจริง
อืม ใช่มันโปร่ง มันสว่างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราอยากได้ความ private ใช่ไหม ก็แนะนำว่าก็จะติดม่านตรงนี้อย่างเวลากลางคืนใช่ไหม
ๆอืม
ปิดม่านไปเลย
เออคือ เอ พี เขาทำ layout ดีจริงๆนะเหมือนแบบมันดูโปร่งด้วยกระจกด้วยตัวแบบบานสไลด์อันเนี้ยแต่ว่าถ้าอยาก private ก็แบบติดฟิล์มติดม่านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อืม ใช่ แบ่งสัดส่วน อืม ใช่ ใช่ มันสามารถทำเพิ่มได้ อย่างห้องทำงานเนี่ย
อืม
เราก็จริงๆก็แต่งเป็นห้องทำงานเลยนะ เราอยากได้ห้องทำงานของเราไว้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ห้องครัวเนี่ยชอบตรงที่แบบมันมีบานสไลด์ให้ด้วย อย่างเวลาเราทำ
เออเป็นครัวปิดอะไรอย่างงี้ก็ได้จริงจัง
ผัดกับข้าวหรือว่าอะไรที่มันกลิ่นแรงอะไรเงี้ยก็ปิด
อ่าอ่าอ่าโอ้ยพูดเรื่องอาหารแล้วแบบหิวแล้วว่าแถวนี้มีอะไรกินป่ะ
อืม โอ้โห โอ้โห พี่อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเยอะมาก
<laughs>
เดี๋ยวพาไปกิน
เอองั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปหาอะไรกินก่อนนะคะ
อืม แต่ขอพาพี่โบไปกินข้าวนะพี่โบไม่ไหวละ
บายค่ะ แกวันนี้ฉันว้าวจนเหนื่อยเลยอะจริง
เห็นไหมบอกแล้วว่าที่เนี่ยเด็ดจริง
ๆเออแล้วเรื่องราคาพิเศษนี่ยังไงนะสรุปแกช่วยฉันคุยได้ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวบอกเดี๋ยวคุยราคาพิเศษให้หลังไมค์ค่ะ
เอาดีๆเลยนะ
ใช่ได้เลย
เอ้ยแล้วสรุปตรงนี้มีร้านอะไรอร่อยๆบ้างเนี่ย
โอ้โหที่นี่นะเรื่องของกินของใช้ไม่ต้องห่วง มีทั้งเซ็นทรัลลาดพร้าวเทสโก้โลตัสยูเนียนมอลล์ก็มี
งั้นเราไปเซ็นทรัลลาดพร้าวกันไป
อ่ะไปได้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะพี่